สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องการตกผลึกของสารส้มกันนะคะ อย่างแรกเลยเรามารู้จักสารส้มกันก่อน สารส้ม หรืออารัมมีลักษณะเป็นสีใส ไม่มีสี สามารถละลายในน้ำได้ แต่ไม่สามารถละลายในแอลกอฮอล์ได้ สารส้มมีประโยชน์มากมาย เช่น การทำให้น้ำใสด้วยการตกตะกอน การแช่ผักให้กรอบ และการกำจัดกลิ่นตัวเป็นต้น ต่อไปเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการตกผลึกของสารส้มค่ะ สมาชิกกลุ่มมี
1เด็กหญิงนานิฐานลิรัตน์ค่ะ เลขที่ 29 1/4ค่ะ
2เด็กหญิงชมมงกตนิราสุขเลขที่ 23ม.1/4ค่ะ
3เด็กหญิงธนวานิตาการเลขที่ 31ม.1/4ค่ะ
4เด็กหญิงธัญญาเกียรติสกุลเลขที่ 15ชั้นม.1/4ค่ะ
5เด็กหญิงทอฝันธนาคำเลขที่ 30 ชั้นม.1/4ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ 1. สารส้ม 500 กรัมค่ะ 2. ไม้หรือไม้ไอติมก็ได้ค่ะ 3. ที่กรองค่ะ 4. ทัพพีค่ะ 5. กลิ่นตะไคร้หอมค่ะเพราะกลิ่นตะไคร้หอมช่วยไล่ยุงค่ะ 6. สีผสมอาหารค่ะ วันนี้เราจะใช้สีผสมอาหารสีฟ้ากันนะคะ 7. เชือกแล้วก็ขดลวดค่ะ 8. โถแก้วค่ะ 9. น้ำสะอาด 500 มิลลิลิตรค่ะ 10. หม้อต้มน้ำค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องทำแบบก่อนนะคะ โดยการดัดลวดตามแบบที่เราตามใจชอบเลยค่ะ โดยใช้ครีมในการช่วยดัดนะคะ ต่อจากนั้นทำตัวล่อโดยการใช้เศษสารส้มเล็กๆ มามัดไว้ห้อยไว้ตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะได้ให้ผลึกเกาะตัวง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปเราเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ
1. ใส่น้ำในถ้วยแก้วแล้วใส่สีผสมอาหารเพื่อให้มีสีสันสวยงามค่ะ
คนๆเลยค่ะ
2. ทุบสารส้มให้ละเอียด และนำมาใส่ในแก้วหรือถ้วยแก้วค่ะ
3. ใส่น้ำในถ้วยแก้ว คนจนสารส้มอิ่มตัวค่ะ
อืมโอเค
4. นำไปตั้งไฟจนสารส้มละลาย เพราะสารส้มละลายได้ไม่ดีในอุณหภูมิห้องค่ะ ดังนั้นเราจึงควรนำไปตั้งไฟเพื่อที่จะให้มันละลายให้หมดค่ะ
ค่อยๆเทสารส้ม โอเค โอเคก็หมดเลย
ยังไม่เก็บไฟ
อืม เปิดเตา
ตอนนี้สารละลายเริ่มใกล้ละลายหมดแล้วนะคะ
อืม
ก็เหลืออยู่นิดหน่อยแล้วค่ะ
ส้มก็ละลายหมดแล้วค่ะ เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ
อืม
นี่นะคะก็เอาลงจากเตาแล้วเราก็จะทำการกรองค่ะเพื่อเอาสิ่งเจือปนออก แล้วต่อจากนั้นก็จะเทใส่แก้วค่ะ
ปิดฝา ปิดฝา คน
เสร็จนะคะ ใส่เชือกหรือไหมพรมลงไปในแก้วค่ะ
คนหน่อยค่ะ
ควรระวังอย่าให้ชิดแก้วมากนะคะ
คนคน
เพราะว่าจะติดแล้วนำออกไม่ได้ค่ะ
อืม
มันอย่างนี้เหรอเอม
อืมเอามา
แต่นะคะรอให้เย็นนะคะ แล้วสารส้มจะติดกับเชือกเองค่ะ ถ้าอยากให้สวยนะคะ ควรตั้งทิ้งไว้1 วัน
ประโยชน์นะคะสามารถนำไปวางบริเวณที่มียุงได้ เพราะกลิ่นของผลึกทำมาจากตะไคร้หอม ซึ่งสามารถกำจัดยุงได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลการทดลองกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงผลึกของเราจะสวยไหม
ขอบคุณค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าผลึกของเราจะสวยงามกันขนาดไหน ค่อยๆดึงนะคะ โอ้โห ผลึกสวยจังเลย แถมยังหอมกลิ่นตะไคร้อีกด้วย เพื่อนๆดูสิคะ ผลึกของเราใหญ่สมบูรณ์ แถมยังเป็นรูปพีระมิดฐานชนกันอีกด้วยค่ะ ดีจังเลยนะคะ เราจะได้เอามาวางไว้ในห้องเพื่อช่วยไล่ยุงกันค่ะ จากการทดลองนี้ ทุกๆคนคงจะทราบแล้วว่า สารส้มที่ถูกทำละลายด้วยความร้อน เมื่อปล่อยให้เย็นตัวลง จะไม่สามารถคงอยู่ในสภาพเดิมได้ จึงเกิดการตกผลึกอย่างนี้ค่ะ สุดท้ายนี้เราก็ขอจบการทดลอง การตกผลึกของสารส้มเพียงเท่านี้ค่ะ และก็ขอขอบคุณอาจารย์ชัยชนะวิวัฒนารัตนบุตรที่คอยให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ